ลองป้ายนี้ต้องลอง เปิดพัดลมไหมเปิดเลยหมดแล้ว <laughs> เปิดแล้วหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวพี่ตามเข้ามา ไม่เหลือเลยคุณน้อง พี่ไม่ได้เปิดเลยนะ พัดลมหมดแล้ว เปิดเปิด อันนี้เป็นกางเกงทำงานชาย work pants อ่า สี่พันเก้าร้อย พี่ด้า ราคา สี่พันเก้าร้อย นะ ตอนนี้ work pants ทุกป้ายราคาเท่ากันหมด สี่พันเก้าร้อย วันนี้ได้ป้ายมงกุฎมา สิบ กว่าลูก ใครจะเอารีบเอานะคะ จริงๆอ่ะได้มาหลายล็อตแล้ว แต่ว่าไม่เคยรีวิวเลย สวยนะสีนี้ work pants work pants อุ้ยสะอาดนะลูกค้า อุ้ยสวยอ่ะ ใหม่ๆเลยอ่ะ ไหมพรมขอบไม่มีเลยลูกค้า พวกงานไหมพรมขอบมันเป็นงานจีนอ่ะ ที่ร้านไม่ได้นำเข้างานจีนเลย นำเข้าแต่ ยู เอฟ นะคะ อุ้ยใหม่ๆเลยพี่ สี่พันเก้าร้อย นะคะ ใครเอารีวิวพิมพ์เลยส่งฟรีเหมือนเดิม กางเกงทำงานชาย work pants ค่ะ Red cap red cap สะอาดนะ โอ้ red cap สีดำสวย ส่วนมากจะออกเป็นเป็นสีดำนะ ลูกค้าสีดำประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ red cap ใช่พี่ดาด้า เป็นกางเกงทำงานแบบแบบรอบก่อนๆมัน สี่พันเจ็ดร้อย แต่ว่ามันขึ้นมาเป็น สี่พันเก้าร้อย มา สักพักหนึ่งแล้วคุณพี่ คาโก้ค่ะตัวนี้ ขึ้นมาเป็น สี่พันเก้าร้อย สักพักหนึ่งแล้ว คาโก้ค่ะ ตัว work pants ทำงานนั่นแหละใครทำงาน ออก red cap อีกแล้วครับผม red cap ตัวนี้ได้มาแค่สิบกว่าลูกเท่านั้นนะคะ ใครจะเอารีบเอาเลย หลายตัวจัง ประมาณฝักน่าจะประมาณร้อยตัวนะลูกค้านะ เดี๋ยวจะนับให้อีกที เออใหม่นะผ้าใหม่นะคะ Red Cap อีกแล้วสีดำ มันจะออกเป็นเกงทำงานผู้ชายอะค่ะ จะออกเป็นสีดำสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ โอ้ คาโก้ จะออกคาโก้ทรงช่างอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ คาโก้ค่ะ นี่คาโก้ค่ะ ทรงช่างทรงกางเกงทำงานนะคะพี่ ผ้าดีนะ ผ้าสะอาดเลย มองไม่เห็นเหมือนเลย คาโก้อีกแล้วครับผม คาโก้ค่ะ อุ้ยคาโก้หลายตัวอยู่นี่ คาโก้ก็คุ้มนะ คาโก้อีกแล้วครับผม อุ้ยออกคาโก้อะ คาโก้ครับ ใครอ่ะ โอ้โห Red Cap นะครับ Red Cap พูดแต่ใหม่นะ ลูกค้าออกใหม่เลยนะ ใครหาสไตล์นี้นะคะ จัดได้เลย ของพี่ฝากไว้ก่อนได้เลย พี่โจ๊กได้เลย เดี๋ยวเก็บไว้ให้ จัดไป จัดไป ไม่คิดค่าฝาก ไม่คิดค่าฝาก คาโก้ครับ คาโก้อีกแล้วครับ
สามสาม
โอ้ โอ้ คาโก้อีกแล้วพี่ อุ้ย คาโก้เยอะนะ คาโก้ค่ะ คาโก้แล้วมันจะออกเป็นสีพวกนี้สีกรมสีดำ ใส่ทำงานได้ ไซส์ก็คละกันนะคะ โอ้ มันจะออก Red Cap เยอะมากเลยอะ Red Cap โอ้ ทำไมเหงื่อออกเยอะจังเลย โอ้โห ใหม่กริบ Red Cap แล้วเป็น ดำแล้วใหม่แล้วเป็นคาโก้ค่ะ พี่คาโก้ออกเยอะมากเลยอะ คาโก้ โอ้คาโก้ อุ้ย <laughs> ออกคาโก้นะ สี่พันเก้า ออกคาโก้เยอะเลยอะลูกนี้ คาโก้อีกแล้ว เดี๋ยวเรียงให้ดูว่าออกกี่ตัวนะคะ พี่คาโก้ตอนนี้ราคาไป แปดพันเก้าร้อย แล้วนะลูกหนึ่ง น้องรวยครับ
ไม่ครับ
รู้แล้วรู้แล้ว ใครรับรีวิวส่งฟรีได้ทุกตัวนะคะพี่ โอ้ Dickies ก็พูดไปเถอะได้อยู่มั้ง Dickies คาโก้
ได้
Dickies คาโก้ค่ะ
ไอ้รู้ไม่หมด
คาโก้ต่อเลยเหมียว
อ่า
คาโก้ต่อเลย
ถ้ากูมี
คาโก้แถวสองแถวสองก็ได้เออ
那边那个他不行。
ต่อเลยก็ได้อะไรไอเหมียวพี่ว่าเยอะ คาโก้เยอะ นี่คาโก้อีกแล้วอะ โอ้ อุ้ยใครเอาจัดเลยนะพี่ ออกคาโก้เยอะมาก โอ้คาโก้อีกแล้ว อุ้ย ออกคาโก้ โอ้คาโก้อย่างเยอะเลยครับผม แต่ใหม่สภาพเนี่ยใหม่แล้วก็เป็นกางเกงใส่ทำงานออกสีกรมสีดำเยอะมากนะคะ เนี่ยใหม่ๆกริบๆเลยอ่ะ เอาคาโก้ โอ้ อุ้ยใครต้องการคาโก้จัดได้เลยนะคะราคา สี่พันเก้าร้อย ได้คาโก้เยอะขนาดนี้ ก็คาโก้ ที่มันจะออกแบบ แนวเดียวกันหมดเลยอะ คาโก้ใช่ใช่มันจะเป็นคาโก้แบบ สีสีแบบเนี้ยสีใส่ทำงานโอ้คาโก้อีกแล้ว
คาโก้
โอ้ย คาโก้ คือรอบที่แล้วอะมีลูกค้าซื้อไปบอกว่าได้คาโก้ประมาณห้าสิบตัว
คาโก้
พี่ลูกค้าหนูซื้อไปเปิดเองบอกว่าได้คาโก้ประมาณห้าสิบตัวหนูก็เลยลองเปิดรีวิวดูว่า จริงไหมนะคะปรากฏนี่แหละ สิ่งที่หนูได้แต่ว่าก็ต้องลุ้นนะแต่ละลูกอะคาโก้ แต่ว่าก็เป็นกางเกง work pants ทำงานนี่แหละ สวยมาก ใหม่ๆเลยพี่ สภาพดีไซส์คะรวมนะคะ
คาโก้
โอ้โหเล็ดเล็ดแคปคาโก้แล้วเอวแบบสามสิบสองตัวนี้สีสวยมากใหม่ๆเลย อุ้ยคาโก้ น้องเหมียวคาโก้ครับผม โอ้ยคาโก้พี่ <laughs> นี่ไม่ใช่กระสอบคาโก้นะ <laughs> แต่ออกคาโก้อย่างเดียว
คาโก้
คาโก้แล้ว red cap ไซส์หล่อ สี่พันเก้าร้อย ค่ะรีวิวส่งฟรีใครรับรีวิวพิมพ์เลยได้ทุกตัวหรือใครจะเอาลูกใหม่ก็ได้นะคะของลงใหม่นะ โอ้ my god คาโก้ คาโก้ โอ้พี่ คาโก้ก็คุ้มแล้วจ้ะ โอ้คาโก้เยอะมาก red cap คาโก้อีกแล้วครับผมโอ้โห จริงว่ะ คาโก้ออกเยอะจริงเนี่ยคาโก้เยอะนะนะ ใครรับพิมพ์มาเลย อืมแล้วก็ออก red cap อะพี่ red cap สวยมากเลย red cap โอ้โห เยอะจริง ใครจะรับพิมพ์มาเลยอ๋อแต่จริงๆออกคาโก้เยอะมากเลยอ่ะ งงอยู่เนี่ย โอ้โห กระสอบน่าจะได้อยู่ประมาณ ร้อยตัวได้อยู่ไหมถึงไหมถึงไหมรอบที่แล้วถึงไหมที่เราเคยนับกัน ประมาณร้อยตัวได้นะเดี๋ยวนับให้ใหม่ลูกค้า โอ้โหใหม่กริบสีดำ Red Cap ใหม่มาก โอ้โห ติดคาโก้อย่างเยอะป้ายห้อยครับผม อืมมันออกเลยครับออกเลย Red Cap อืม ใครทำอะไร Red Cap มานะพี่นะแต่ว่าไอ้แบรนด์เนี้ยออกเยอะนะ กางเกงทำงานชายค่ะพี่มียืดขาวมียืดขาวมีค่ะ ยืดยืดเสื้อยืดขาวล้วนผู้ชายใช่ไหมมีนะ ยืดขาวล้วนมีจ้า ทักแชทมาลูกค้าเดี๋ยว ส่งให้ดู ใครที่ตามหางานทำงานกางเกงทำงานนะลูกค้านะ ก็ออกไอ้เล็กแคปนี่เยอะมากเลย มียืดยาวไหมอ๋อ ตายละตาเป็นอะไรไม่รู้พี่ตาสู้แสงไม่ได้เลยตอนนี้ ยืดแขนยาวมีไม่ตายละพูดได้ไหมเนี่ย พี่เจ็บตาวันนี้เมื่อกี้เอาแว่นมาใส่แล้วแต่ว่าทุกคนบอกให้ถอดออก แต่เราจะใส่แว่นมาถ่ายไอมาไลฟ์ละ ตาเนี่ยแสบตาขยี้ตาไม่หยุด มอง ส่งสีไม่ให้ออกแล้วด้วยตอนนี้ Red Cap ยืดแขนยาวใช่ไหมยืดแขนยาวลงเมื่อเช้า ยี่สิบลูกค่ะ ดิก น้องดิกกี้ครับผม ใครรับมาเลยค่ะใครจะสั่งของทักมานะ ใครจะรับอะไรสั่งอะไรมีพร้อมส่งเมื่อเช้าของเพิ่งลงนะคะ ของเพิ่งลงสองร้อยกระสอบนะคะ ยืดแขนยาวมายี่สิบลูกคาโก้อีกแล้ว สวยอะ จะเอางานไหนก็มาเลยค่ะ Red Cap สีนี้หล่อๆเลยครับ Red Cap ร้อนจัง อุ้ย red อีกแล้ว ใครรับพิมพ์มาเลยนะลูกค้า กระสอบรีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ไม้รวมส่ง Red Cap อีกแล้ว Dickies เหรอพี่ Dickies มาแค่สองตัวแต่ว่ามันจะออก red red cap อะ ประมาณ สามสิบสี่สิบตัวเลยมั้ง แล้วก็จะออก cargo เยอะป้ายนี้นะคะ ป้ายนี้จะออกไปทาง cargo เยอะแล้วก็ Red Cap เยอะ Dickies ไม่ค่อยมีแต่ว่าแล้วแต่ลูกอะลูกก่อนหน้านี้ลูกค้าหนูก็เปิดได้ Dickies เยอะแล้วแต่ลูกนะเอ้านี่นี่ เดี๋ยวนี่ พวกงานแบรนด์มันต้องลุ้น มา เดี๋ยวพาไปดู โอ้โห ไซส์ใหญ่ไหมไซส์รวมค่ะพี่ ไม่ไม่ไม่ใหญ่มากไม่โอเวอร์นะรวมๆดูเลย อือหือ cargo ได้กี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ห้า นับได้ยี่สิบหก
หนูนับได้เหมือนกันนะ
ใครสนใจแคปเลยค่ะ